วันนี้มาดูอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง RECO อ่ะ สี่จี มันจะส่งสัญญาณ สี่จี จากตัวเนี้ยมาเข้ามือถือโดยตรงไม่มี Wi-Fi อ่ะพอเรา Connect แบบ อ่า สี่จี ใช้ซิม คำว่า สี่จี นี่คืออะไร ซิมนะ ใส่ซิมเป็นตัวเรียกว่ากล้องวงจรปิดที่ใส่ซิมอ่าส่วนไอ้นี่ก็ที่บอกว่าเอ่อ Autobot อ่ะใช้ได้ดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์อาจจะ แตกต่างกันนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นกล้องวงจรปิด เวลาคนเดินผ่านก็บันทึกภาพ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ทั้งสองตัวใช้งานได้ค่อนข้างนาน ตัวนี้อาจจะแบตเตอรี่น้อยกว่า ตัวนี้เยอะกว่า ก็ราคาสูงกว่า และยิ่งใส่ซิมได้ก็ยิ่งดีใหญ่อ่ะนี่มาแล้วนะคล้ายกันนะคล้ายกันนะคล้ายกัน feel เป็นยังไงบ้างนะน้ำหนักพอๆกันเลย ด้านหลังเป็นอันนี้เป็นแม่เหล็กนะตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กนะ แต่ว่ามันเป็น วัตถุประสงค์ก็คือไว้ตั้งไว้ตั้งเพราะนั้นขันได้ ตั้งแนวตั้งได้ ตั้งแนวนอนได้นะมันตั้งได้เลยสองแนว แล้วก็น็อตขันยึดอ่าขันยึดอ่า ตรงนี้มีสวิตช์เหมือนกันนะ มีสวิตช์เปิดปิดได้อ่าเปิดปิดได้ ชาร์จเป็นแบบ Type C ใส่ทั้ง เอส ดี card ได้นะ แล้วก็กดรีเซ็ตได้คล้ายๆกันเลย สิ่งที่มันแตกต่างเพิ่มมาที่มันแตกต่างเห็นได้ชัดก็คือไอ้นี่เป็น อ่าไมโครไอ้นี่เป็น เอส ดี card สายชาร์จก็ เวอร์ชั่นใหม่ได้กระแสเยอะ ส่วนที่มันแตกต่างก็คือใส่ซิมนะ เมื่อกี้มันมี เอส ดี card นะลองใส่ไปดูดิใส่ได้ไหม micro เอส ดี แก๊ก อ่าโอเคใช้ได้ ใส่ซิมนะมีซิมใส่ด้วยเออ ซิมเวลาซื้อมาต้องไป activate ก่อนนะ ไม่ใช่ซื้อมาปุ๊บยัดใส่เข้าไปเลย มันต้อง activate ให้มันมีสัญญาณเน็ตก่อน อ่าซิมเขาก็บอกให้มีบากลง เพราะนั้นต้องใส่หัวคว่ำลงนี้ ใส่ซิม อ่าโอเค เปิดเครื่องเกิดอะไรขึ้นอ่ามีไฟขึ้นแสดงว่ามี มีถ่านอยู่มีแบตเตอรี่อยู่ แต่ว่าแบตเตอรี่อาจจะอ่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าเครื่องมันเปิดใช้ครั้งแรก เสียบปึ้ง ไฟเข้าแล้ว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวต้องมาดู เพราะว่า ขั้นตอนที่มันยุ่งยากที่สุดอ่ามันกันน้ำนะครับบอกกันน้ำอินเตอร์คอมอ่าพูดได้สองทางพูดทางนี้แล้วแสดงว่ามีไมโครโฟนอ่าได้ยินอีกฝั่งหนึ่งแบตเตอรี่ถึงเก้า เก้าพัน มิลลิแอมป์นะใช้ได้เยอะนะ มี night mode อ่ามองเห็นในที่มืดแสดงว่ามีไฟส่อง ใส่ micro เอส ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีแบตเตอรี่ saver mode เนี่ยอันนี้คือสเปคของมันที่สำคัญก็คือ ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ไฮไลท์อยู่ที่ซิมก็จริง แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่แอปอ่าอยู่ที่แอป สแกนปุ๊บมันได้ทั้ง Android ทั้ง Apple นะนั่นจะขึ้น RECO Smart Home Install โอเค หลังจากที่ดาวดาวน์โหลดจากคู่มือมาแล้ว ตอนนี้เราใช้ Android ดาวน์โหลด เปิด Open นะตอบ Agree สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกคือต้องใส่ ใส่อะไร Login กับ Register ต้อง Register ก่อนเพราะมันเป็นครั้งแรกนะ ลอง Register ก่อนเกิดอะไรขึ้น Register แล้วก็ใส่อีเมลอ่าอีเมลของเรา เพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่ที่ซื้อไปใช้ที่บ้านไม่มีความรู้ คุณต้องไปสมัครอีเมลก่อนเนาะสมัครอีเมลเสร็จ คุณมีอีเมลแล้วคุณก็เอาอีเมลนั้นมาลงทะเบียน ปุ๊บ register เสร็จแล้ว login มัน login เลย มัน save ทันทีเลยนะ login แล้ว เรากดบวกค่อยทำอะไรต่อ มี add Wi-Fi add สี่ จี แล้วก็ เอ พี mode แล้วก็มี by link ก็คือกด คิว อาร์ code อ่ะ ลองคิดดูว่าจะ add วิธีไหน ถ้า add สี่ จี เกิดอะไรขึ้น install SIM กด start กด login อ่ะแล้วก็ไฟจะขึ้น ready สีแดงครับบอกนะ ล่ะกดแล้ว เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยอ่ะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม หนึ่งร้อยหาไม่เจอหนึ่งร้อยหาไม่เจออ้าว reconnect ใหม่ เอามัน อ่าเห็นแล้วแหมทำตั้งนานไม่เห็นอ่าเอาเราเคมาชื่อให้ตั้งชื่ออ่าเอาชื่อนี้แล้วกันนะ อ่ามามาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พยายามกันหลายครั้งแล้วว่าเนี่ยมัน connect ไม่ได้มันเชื่อมมันก็ดัง เชื่อมหากันตืดตืดตืดอ่ะตอนนี้ทำได้แล้ว อ่าทำได้แล้วเราก็เปิดแอปเลยแอปมันก็คือ RECO Smart อ่า RECO Smart อ่ามัน RECO Smart อ่าไอภาพที่เรา add ไปเมื่อกี้เรา add device นะแล้วก็ภาพขึ้นเนี่ยขึ้นแล้วตอนนี้นะ device ขึ้นเรียบร้อยแล้ว นะถ้าเกิดมองจากนี่อ่าเราตั้ง อ่าแล้วเราก็ไป play ดูกดกดวิดีโอดูเนี่ยกดวิดีโออ่ะจะขึ้น วิดีโอสังเกตดิ อ่ามองซ้ายมองขวาก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเพราะว่ามันอ่านะ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า มันจะส่งสัญญาณ สี่ จี จากตัวเนี้ยมาเข้ามือถือโดยตรงไม่มี Wi-Fi นะเพราะเรา Connect แบบ สี่ จี ใช้ซิม ตอนที่แอปเมื่อกี้ติดตั้งเราติดตั้งกันหลายครั้งไม่ผ่านนะตอนนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ทดสอบดูว่าเออมันมองเห็นอะไรบ้าง มองได้ขนาดไหน สมมติเราตั้ง มันอาจจะช้า delay ภาพนิดนึง แต่ว่าเห็นรับรองเห็นแน่นอน อ่าเห็นปุ๊บมันก็จะใช้เวลาในการ refresh เพราะว่าสัญญาณที่มันส่งไปสัญญาณ สี่จี เพียงแต่ว่าไอ้รุ่นนี้มันมีแม่เหล็ก อ่ารุ่นนี้มีขาตั้งอ่าแล้วก็ต้องเสียบขาตั้งไอ้รุ่นนี้ก็ติดเหล็กได้เลยอะไรที่เป็นเหล็กติด อ่าแต่ถามว่าไอ้นี่มีไหม น่าจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นซิมน่ายังไม่ออกมา อ่าแต่ตัวนี้แอปเขาโอเคใช้ได้เลยนะเป็นแอปโดยเฉพาะของเขาเลยอ่าอันนี้เราตั้งเรียบร้อยอ่าเรามอง อ่าลองหันไปอีกทางนะ อ่าเดี๋ยวนี้มันมันก็เคลื่อนไหวนะแต่ว่าต้องรอเวลาให้มันนิ่งสักพักหนึ่งอ่า ในแอปมีอะไรบ้างนะมี screenshot capture screen กดปุ๊บมันก็จะ capture ภาพให้ในขณะที่มัน play อยู่ อ่าแล้วก็อีกส่วนก็คือไมโครโฟนสมมติเราพูดนะเรากดพูดอ่ากด อ่าอินเตอร์คอน หนึ่งสองสาม อ้าวได้ยินไหม อ่าเสียงมันก้องนิดหน่อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันแต่ลำโพงอยู่ด้านหลังเนี่ย อ่าเนี่ยสามารถคุณสามารถพูดจากอีกคนหนึ่งขณะที่เขาอยู่ที่อื่นได้เป็นซิม สี่จี ซึ่งไม่ต้องเกาะ Wi-Fi เรียกว่าใช้งานง่ายอ่าตั้งไว้ในรถก็ได้ใคร เอ่อจอดรถไปที่ข้างถนนหรือจอดในคอนโดจอดในอพาร์ตเมนต์แล้วก็กลัวว่าใครจะมาขูดขีดมาชนก็แอบซ่อนกล้องไว้ก็ได้ ชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นสัปดาห์ แต่ดีไม่ดีอยู่ได้เป็นเดือนก็ได้ไอ้ตัวนี้สองอาทิตย์สบาย ไอ้ตัวนี้อาจจะได้มากกว่านั้นเพราะว่ามิลลิแอมเยอะมาตั้งเก้าร้อยมิลลิแอม เก้าพันมิลลิแอม ตอนนี้ประมาณ ห้าพัน มั้งอ่านี่ เก้าพัน ก็ถือว่าอาจจะได้เป็นเป็นเกือบเดือนอ่ะ เราก็พูดได้ถ้าเราได้ยินเสียงอ่ะ เช่นมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วก็ทักไปเอ้ยอย่ามาเข็นรถเขานะอะไรเงี้ย อันนี้อ่ะแล้วก็ปิด intercom record มันก็ปกติมันไม่ได้ record ใช่มันไม่ได้ record ปกติ มันจะ record แต่เมื่อมีความเคลื่อนไหวเดินผ่านมันสามารถตั้ง record ได้ นะครับเดียวกันแล้วก็เนี่ยกด record มันก็เริ่ม record record เฉพาะทางหมายความว่าเฉพาะที่เราจะให้มัน record ตรงมุมเนี้ย อ่า อ่าแล้วก็ อ่ากด pause หยุดนะหยุดก็หยุดไปดู play กด play อ่าเนี่ยวิดีโอเพียบเลยเนี่ย เป็นช่วงเวลาเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อัดเป็นระยะเวลาทีเดียวนานๆก็ค่อยๆอัด ทุกครั้งมีความเคลื่อนไหวมันก็จะอัดหรืออัด record เฉพาะในเวลาที่ทำงานโอเค เนี่ย motion detect เห็นไหมมันจะ record ทุกครั้งมีความเคลื่อนไหวเรียก motion detect เพราะนั้นเราต้อง tick ไอ้นี่ตลอดเวลา เพราะไอ้คำว่าตลอดเวลาบนแอปเนี่ยมันหมายความว่าถ้าไม่มีอะไรเดินผ่านมันมันก็ไม่บันทึกมันจะบันทึกเฉพาะสิ่งที่เดินเคลื่อนไหวผ่านมันนะครับ network เราใช้ สี่จี สถานะแบตเตอรี่มี indicator light indicator light คืออะไรตอนนี้มัน มันกระพริบอ่ะอ่ะสีน้ำเงินเรากดปึ้ง อ่าเห็นไหมน้ำเงินไม่ขึ้นแล้ว ก็แสดงว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าไอ้เครื่องนี้มันกำลังอัดอยู่หรือกำลังส่งสัญญาณอยู่ Video setting หมายความว่าคุณจะเอียงมุมอ่าคุณเอียงมุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ มันจะ flip ให้คุณอ่าเนี่ย horizontal กับ vertical อ่า แล้วก็ motion detection ก็คือ high ไหม high หมายความว่าอะไรไหวนิดเดียวเคลื่อนผ่านไอตัว พี ไอ อาร์ คือตัวเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวนิดเดียวให้อัดเลยบันทึกเลย บางคนบอกโอ้โหใบไม้ปลิวอันก็อัดเลย ก็ตั้งมา middle ตั้งมา low ก็ได้อ่า อ่าเลือก color ได้ เลือก night vision ได้ อันนี้คือ night mode คือโหมดตอนกลางคืนนะ ให้เป็นสีขาวดำหรือเป็น color storage manage คือตอนนี้เราใช้ตัว micro เอส ดี อันนี้ ที เอฟ หรือ micro เอส ดี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกอ่าใช้ไปแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ cloud อ่ามันแสดงมี cloud service ด้วย cloud service ว่าคุณไม่ต้องไปใช้ micro เอส ดี คุณไม่ต้องมี memory ในตัว คุณเชื่อมคุณซื้อ cloud เพราะนั้นไฟล์ต่างๆ ก็จะเซฟอยู่ใน cloud โอเค ขอบคุณมากนะ โอกาสหน้าเดี๋ยวมี Product มาแนะนำกันอีกที